ก่อนที่ท่านจะเข้าชมอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไปที่ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากอีสานส้มแข่ว
สวัสดี
สวัสดีครับพี่น้องมาบ่ายทุกคู่ทุกคนมาบอกกันอีกแล้วกับอีสานส่มแข่ว
มื้อนี้เรามากินหยัง แกงหวาย
แกงหวายครับ
แกงหวายใส่ไก่พี่น้องมา บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าครับผม แซ่บๆนัวๆนำกันครับ ทำยังไงกินได้ปะ
ได้
มันสิล่ม เอา
เอาเลยครับ
ตอนไก่ครับผม
ว่างหาหนูซิมเบิ่งเด้อนะครับแซ่บเด้ครับ
ขมอำลำ ขมอำลำ
แม่น
แม่นเหรอ
เอาอยู่
เสียงนกฮ้องครับ
มาครับ
กับจามกันครับผม
มา นัวๆแซ่บๆครับ ปักแดงนะครับ
มันจริงนุ่มๆๆๆ
ไปยังไงอยู่ยังไง
แซ่บแล้ว
กินผักอันดอกเหมือนดอกไม้เป็นยังไง ขมปะ
หวานหวานคือดอกไม้น่ะเนาะ เอาเลย
จับหนึ่งในสองครับ
ฮะ แกงหวายมาเด้อ
ปลาตัวนั้นได้บก
แซ่บๆครับ
เสียงขุดขุดขาด้วยครับ
ลองเพลงสุฟังเนี่ยเขาจะว่าลองเพลงมวน คือว่าอาจลองเพลงมวน
ครับ
ลองเพลงฟังดู
นี่ครับ
ฮะ
แซ่บ
เดี๋ยว ถ้าสนับสนุนก่อน <laughs> เนี่ยมากวายกันพี่น้อง เดี๋ยวจัดเมนูก้อยซอยจุนะครับเจ้าเมือ
ไม่ได้เหรอครับ
เอาเลยมันได้ยินอยู่ แล้วคมไม่ลบ เดี๋ยวคมมือ ร้องเพลงดู ที่ว่าร้องเพลงมัน
คือคาร์ล
อ๋อหันนั่งไหน ความหมายใส่ไก่พี่น้องเอ้ย ที่เด็ดขนาดเลยเด่น ครับ
ภาษาอันนี้สั่งนี่ใส่บ่ดีเนาะ
หืม
เออบ่มีหยังดอก
ร้องเพลงหยังวะ
เต็มตาหน่อยด้วย ขมขมแสบแสบครับ นัวครับ
ผมบำลำ แกงหวายขมบำลำ
บ่พักปะ
เขาก็กินผัก
บ่มักแล้วแกงหวายไหม
เดี๋ยว
มักเด้อ ใครว่าบ่มัก
แซ่บบ่
แม่น นัวบ่
นัวพร้อมเนาะ แกงหวายแซ่บๆนัวๆครับ แซ่บขนาดเท่า ตอนหวายพี่น้อง ครับ
อย่าไออย่าไอ เสียงมันจะกอ อุ้มเอาน้ำมันนี่ดู แตงมา
<coughs> เออ
อย่างวะ หลังก็คอยเพราะว่ามันแซ่บ
อืม
หมาเนี่ยเบิ้งเลยนะครับ เบิ้งเลย
ครู่โรงเรียนงามบ่ หนูมีผู้งามเลยบ่ ฮะ
อยากก็ว่าเป็นเรื่องจ๋าคู่มันตีอาดเตะปากคู่สลบเข้าเลย
อีพ่อสิมานอนพี่
ลูกพ่อกันเนาะ
แล้วอีตุกมันปิดอีพ่อเหนื่อย อีพ่อไปแกมัน เพราะว่าอีพ่อ
ฮะ
สิมามื้อนี้
คู่ไหม คู่งามบ่
บ่งามก็กำลังสิตีเตะปากคู่คนตาสลบเลย
เอาคือบางสั่นหาคู่ได้ยินดิ
ก็ยังเตะคือเก่าอะสลบเลยอะ
ฮะ บ่ย่านคู่ได้ยินบ่ เอาหาไปโรงเรียนมื้ออื่นคู่ตีกันเดียว
เอานั่นคู่สิเตะมาไม่แสบเปี้ย ซกคู่ซกเรื่องคู่อันตายอ่ะ หยัง
ตอนบ่ายครับผม เล็กน้อยแตกเต็มจานต้นอยู่ข้าง
โอ้ย
หึ คู่ไหม
ตีตายวะเรา
หืม คู่งามมีบ่
บัว มึงอ่ะมาเตะกันก็เหรอ ตักขึ้นแม่ ฮึ
แต่ว่าวุ้มมันเงาเหรอ
ตักขึ้นแม่
กินไหม หยิบกินเลย
หึ
หยิบกินเลย เอามือไหมหยิบมาไหม เอา คำนี้ โอ้ยแซ่บขนาด ปักแดงแดง น้ำเข้าไป เออ อร่อยมากอร่อยมากบอกมาเลย อร่อยมากพี่น้อง
แซ่บดี
<laughs> แซ่บปะ
อืม
แกงยัง เอิ้นว่าแกงยัง
ดู
เอ้า แกงยัง
จังไร
แกงยังเขาเจ้าเอิ้น
แกงหวาน
แกงไว้ใส่ยัง
สกาย
เอ้าผมเป็นใส่จานบ่ใส่ถ้วยบ่
เออให้ถ้วย
แกงไว้ใส่ถ้วย
เขามองเรา เดี๋ยวจับทีเปอร์
ไหวครับ ยอดจับมา
รักแกงไว้
อร่อยมากครับ สุดยอด
แซ่บดีพี่น้อง
<laughs>
พี่น้องบ้องบาย
อร่อยมากเนาะ
แม่นละ
มึงไหน
แซ่บ
แซ่บมาก
แม่
เห็นบ่เห็นบ่เห็นโป่มือ ยอด
ปักแดงปักแดง
แม่
บ่เนี่ยว่า
ก็บอก เฮ้ย
ลุงเด้
เฮ้ย เอา ครับครับ ครับจำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เออครับเออบอกไป
เอา มาแล้วครับเดี๋ยวจะนำ เอา ลาพี่ลาน้องมัน
เยอะ อืมเลย
เอานั่นเยี่ยม แซ่บปะ
แซ่บ
เอาลาพี่ลาน้องก่อนยังกินตัว
นี่ ขอฝาก
อีสาน
กดไลค์มาหลายๆนะครับ
กดแชร์นำ
กดแชร์กดไลค์ กดซับสไครบ์
กดติดตาม
กดติดตามกดกระดิ่ง
ให้ครับ
อีสานส่มแข่ว
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
บาย